สวัสดีครับผู้ชม วันนี้ เอาข้าวสาร มาให้เสด็จแม่ครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า น่าจะไม่อยู่ครับ เอาข้าวสารมาให้หนึ่งถุงปุ๋ย อยู่คนเดียวครับ เสด็จแม่ นี่ก็คือบ้านที่เช่าให้ท่านอยู่นะครับ ให้แกอยู่ เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องไปตามหาซะหน่อยนะครับ ว่า เสด็จแม่ เดินทางไปไหน ไปครับ เจอตัวแล้วครับหนีมานั่งอยู่นี่ครับ <laughs> เดินเดินหาตั้งนานครับ นี่ครับ ผู้ร้าย
เออก็แม่จะไปไหน ถ้าไม่เห็นก็อยู่นี่ถ้าไม่อยู่นี่ก็อยู่โน้น
นี่ครับ ได้มีเพื่อนบ้านอยู่เป็นเพื่อนครับ นี่ครับ ดาราครับ
ปิดเลย
นั่งสบายใจเลย ต่อไปก็ จะเอาค่าขนมให้ ไว้กินเล่น
อ่ะ
วันหยุดลูกเต้าหางานทำงานมาหาเงินได้แค่นี้แหละ
คุยกับใครนะ
อด คุยกับคนทั้งโลกอะเนาะเขาดูนายอยู่ นี่นายเอาเงินให้แม่ ไปซื้อกินอดทนก่อน เอา เดี๋ยวนายดังก่อน
นี่ให้ยกมือไหว้เพิ่นบ้า
<laughs> ทำยังไงก่อนฮะ <laughs> ทำยังไงก่อนฮะ
ทะลึ่ง
เอ๊ อย่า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 ขี้โกงทำไงก่อน เอา เอา
เอ้ยไว้ผมก็ยาว
ใคร
แม่เลย
ไม่ไปตัดเนาะ
ตัดที่ไหนมีแต่ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทก็ตัด
โอ้โหย
มาหู้ไว้ ดีกว่าเอาเงินซื้อไอ้นั่นเก็บไว้ตัดผมได้ตั้งเยอะ อดทนก่อน เดี๋ยวดังก่อนเดี๋ยวไปซื้อ
กาแฟกาแฟกัน
ซื้อที่ ทำบ้านเล็กๆให้อยู่ อยากอยู่ที่ไหน ฮะ
อยู่ตะกอยอด
เอออยู่นั่นก็จะไปอยู่นั่นนะ โอเคครับผม แค่นี้แหละครับผม
กูดบ้าบอ พูดคนเดียว
เอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆ
เลย
แนวดีๆเร็วๆไม่บาปหรอกสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
บาป
สวัสดีก่อน เร็วๆจริงๆได้นี่
โมแมนตัว
ไม่ได้ตัวพูดจริงๆ เอาสวัสดีก่อนยกมือไหว้สวัสดีเขาก่อนไหนไม่เชื่ออีก
มหาโลกคนแก่บาป
ไม่ได้หลอกจริงๆบาปที่ไหนเดี๋ยวนายเปิดให้ดู
บาป
สวัสดีก่อน
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คงอาจจะกูด
<laughs> บ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ครับ